สวัสดี ครับ ผมคือเบลิเฟอร์ใน
They came this way when we dealt with the generator.
เกม Thief จำจนคนชนคนหัวกระโดดเย็ด part ที่
That sea air I can smell.
8 รูโตดแล้วนะครับ โอ้ yeah The Dawn Site โอเค
Exit must be near.
ต้องหาทางออก ตรงนี้
I'm not alone in here.
Exit the tunnel กูไม่ได้อยู่คนเดียว เหรออ๋อนั่นไง โอเค ไม่ได้อยู่คนเดียวจริงด้วย กูเชื่อแล้วจ้าขอบคุณมาก Garret ที่บอก เดินตามมันไป กอลัมกอลัมมันตาบอดนะครับ แต่ว่ามันสามารถได้ยินเสียง คล้ายๆไอตัว clicker ในเกม The Last of Us เลย ไอหัวป๊อปคอร์นแต่ไอเฮียนี่แม่งเป็นชีเปลือยนะครับ ตามมันไป ตามมันไป ต้องไปทางไหนแล้วเนี่ย ตามตูดไปเรื่อยๆ โอ้ยแม่งหยุดอีกไอสัตว์ แล้วกูจะไปไง อ๋อนี่ไงนี่ไง นี่ทางลงวะ ลอง ไม่ลองไม่รู้ คราบน้ำมัน มีคราบน้ำมันตรงนี้ เดินไปเลย กินยาก่อน เก็บเศษเหรียญ คือกูเดินมาเก็บเศษเหรียญอย่างเดียว โอเค จบ <laughs> ลุ้นแทบตาย แม่งก็มืดได้อีกเว้ยเฮ้ย ไปทางนี้ดูสิ นี่มันก็ทางที่เรามาทีแรก โอเคมันไปละ เยี่ยม กูก็อยากให้มึงไปอยู่ เฮ้ย แม่งเดินกลับมาว่ะ ไอชิบหายเอ้ย ข้ามยังไงดีวะ ไม่มีเศษน้ำมันด้วยแถวนี้ ไม่อยากใช้ Blast Arrow ใส่มันอยากจะเก็บเอาไว้ มึงเดินขวางทางกูอะเฮ้ย กูจำเป็นต้องทำแล้วนะเนี่ย Blast Arrow ใส่แม่งเลย มึงจะถอยไหมเกะกะไอเวน ไฟไหม้ <laughs> ไม่ไฟ โอ้โห ศพหายไปเลย แรงสัตว์ น่าทำงี้แต่แรก อ่ะ พลิกล็อก สะเดาะ โอเค อีกอันนึง เรียบร้อย เข้าได้ นั่นอีกตัว อุ๊ยเสือกเดินมานี่อีก ไอ้เวรเอ้ย มึงจะมาทำไมเนี่ยมึงมาแล้วกูก็ไปไม่ได้ไงไอ้สัตว์ มันโคตรเกะกะเลยตัวพวกนี้ เดี๋ยว กลับไปเก็บของรอ มีเศษเหรียญตรงนี้ พอยังไอ้เวร ดูมันมึงปวดหัวอะไรมึงเครียดอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหันไปหันไป เออกลับไปกลับไป กลับไปกลับไป ตรงนั้นดูเหมือนจะมีคราบน้ำมันอยู่นั่นไงที่พื้นที่พื้น ที่พื้นใช้คราบน้ำมันได้ เดี๋ยวรอมันเดินไปตรงนั้นนะกูยิงเลย ไปไปไป เตรียมเตรียม หมอกหนามาก ไปยังอ่ะ ไม่ไปอีกเหรอ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว รอรอเอ้ยไม่ต้องรอไม่ต้องรอมันไปแล้วมันไปแล้ว จัดธนูให้มันหน่อย เผา ไม่โดนอีก ไอ้เหี้ย กูไม่ไหวกับมึงแล้วนะ กูไม่ไหวกับมึงแล้วนะ เล็ง จำเป็นจริงๆว่ะ ไอสัตว์เอ้ย เสือกเห็นกูอีก มันขวางทางไงพวกเนี้ยเดินก็ไม่เดินมึงเอาไงกับกูวะ โอเคทางนี้แหละ ยังมีอีก นี่ไงทางไปโอเค โคตรรำคาญในตัวเหี้ยพวกนั้นเลย ผมก็รู้คุณรู้สึกยังไง โอเคนี่แหละ ค่อยๆสะเดาะใจเย็นๆ เรียบร้อย สะเดาะก่อนคล่องแคล่วขึ้นมาก
This boat, the Graven have been busy.
เรือลำ นี้ แม่ทำให้
Another of Orion's great ideals that'll never float.
พวกเกรเวนยุ่ง เป็นเรือที่ไม่เคยล่องไปไหนเลย Find a way to the boat เข้าไปในเรือ เข้าไปในเรือ อ้าวมีทหาร3 คน
Seeks to rob us of Orion's gift.
To steal what we have earned.
มีทหาร3คน ไปดีกว่า ไม่สนใจ กรูไม่สนใจ กรูจะไป
Slow your work.
อย่าทำงานช้า
Only test of
มันเป็นการทดสอบทางศรัทธา
challenged each
เราจะถูกท้าทายทุกวันเลย มันจะมีโจทย์ยากๆอย่างนี้ โจทย์เหนื่อยๆมาให้เรา
Then your work is more urgent than
งานของมึงจะหนักกว่าเดิม มันเร่งรีบมากเลยนะ เฮ้ย มีคน
Hungry as a
เข้าได้ปะวะ ต้องไปทางนี้วะ ย่องย่อง ต้องย่องไป ไปไงอะ ประตูอยู่นั่น เราต้องจัดการกับยาม ไม่งั้นไม่ได้ไปแน่ เอายามไปตรงนั้นตัวหนึ่งแล้วเว้ย ธนูยิงหัวแม่งสักทีดิ เออ หลับไปซะ เกะกะ
Change has come.
เฮ้ยเฮียนมาอีก ยิงปิดปากมันหน่อย ไม่อยากจะทำเลย แต่มึงมันเดินเกะกะเกินไปว่ะ เล็ง ยิง เออ หลับ ปักเข้ากลางกระบาล เก็บตังค์ เก็บตังค์ เอาไปซื้อธนู เฮ้ยเฮียอะไรวะ
There. Movement.
อะไรวะ ใครได้ยินวะ
I don't have time for this.
อ๋อ นั่นไง นั่นไง ข้างบน
The darkness never sleeps.
ข้างบน ยิงงัดหน้ามันทิ้งดิ
Neither will I.
เล็ง ยิงงัดหน้ามัน เอื้อ หลับ เอื้อ ถึงกับร้องนะครับ <laughs> ยิงงัดหน้าแม่งเลย โอเค มันเป็นสวิตช์อะไรก็ไม่รู้ แต่ก็ปลดไปละ กำไรแขนนี่ไงวะ เยอะจริงๆ มาขอของหน่อย เอาไปซื้อลูกธนู มีบางอย่างแปลกๆ
The doors have been sealed.
ประตูถูกปิดแล้ว
And we're left on this side.
แล้วเราอยู่ฝั่งนี้
That Orion's running from.
Would he save us just to abandon us?
อะไรวะ มันช่วยเราเพื่อที่จะทิ้งเราเนี่ยนะ โอ เค ไม่มีใคร
Do you doubt Orion? Hasn't he given us all that was promised?
All.
Orion จะให้ในสิ่งที่มันสัญญาไว้หรือเปล่า ให้ทุกอย่างอยู่แล้ว
Now we owe him life for life.
มีคนอยู่อ่ะ
Black won't be the last.
ปาแฟดใส่แม่งเลยดีกว่า ลองเล่นแฟด ดู
You think he's hiding something from us?
He must be. Where does a common born man learn the
จัดการเลย ฟาดแม่งเลย มาบวกกันหน่อย เย้หลบ เอามาหลบไม่ทันอีก ไอสัตว์ กูขี้เกียจรอแล้ว กูขี้เกียจรอ ไอเวน นี่นะมึง จะหยุดไหม จะหยุดไหม ไอเคียหลบลงนางไม่ได้ นี่แน่ นี่นะมึง ไอ้ยะ เจ็บแล้วจำเว้ย <coughs> นี่นะมึง ลบ เอามา เจ็บป่ะเจ็บป่ะ <coughs> จะได้พ้นทุกข์ ร้องเฮียอะไร เฮ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าเล่นอย่าเล่น เอาแค่แก๊สไปก็พอ ธนูเก็บไว้ใช้พวกกอลัมน์ดีกว่า <laughs> หมั่นไส้ ขี้เกียจรอแล้วไป โหของเพียบเลยเว้ย เยสถ้วยชาม เยอะจริงๆ ยิงเจอะๆ กำไรแค่นี้ก็วะ อ่ะเฮ้ย กล่องอะไรเนี่ย ลูกธนูวะ แฟลชบอม ให้กูคืน ให้กูคืนมาด้วย ดีดี นิสัยดีมาก ไป ปีน แล้วก็ลง ตรงนี้
Everyone must already be on the ship.
ทุกคนน่าจะขึ้นไปบนเรือแล้ว
They took the gangplank with them. Well, there's other ways aboard.
โอเค ต้องหาทางขึ้นเรือ Board the Dawn's Light โอเค นี่คนขายของใช่ไหม ซื้อของหน่อย
Have a look.
มาดูสิ แหม คนขายของนี่เยอะจริงๆ ซื้อให้หมดเลย กูรวยมาก เฮ้ย ไม่รวยเท่าไหร่ Brass Arrow Sawtooth Arrow เต็ม Fire Arrow ซื้อไป ลบโอโล บันโอโล ซื้อไปให้หมด มี Brass อีกว่ะ โอเค Water พอแล้ว
Keep moving.
Thank you teacher ขึ้นเรือกันดีกว่านะครับ ต้องไปจัดการกับ Orion ตัวที่เหี้ยที่สุด ที่แม่งเคยใช้เราไปขโมยของ Garret แม่งก็ไม่รู้ครับ อาศัยความไม่รู้ของ Garret เป็นเครื่องมือ Locate Orion and Erin ตามหาให้เจอสองคนนี้นะครับ Orion กับ Erin ขอส่องก่อนสิ ไม่มีใครอยู่ เปิดเลย มีท่อ เอาปีนท่อสิ โอเค เยี่ยม ปีนท่อไปเลย ขึ้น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  ทำเกมดีจริงๆเว้ย เยส มีเชือก มีเชือกคล้อง ยังกับสไปเดอร์แมน ตายไป Garret นี่แหละ ถึงแล้ว โอ้เย่ ต้องลืมที่จะโอ้เย่ <laughs> ไม่เคยลืม ข้างล่างมีท่ออ๋อท่อที่เราไต่ขึ้นมา ดูสิ อ้าวมีทหารว่ะ ออกไปทักทายเขาหน่อยเดี๋ยวเสียมารยาท หวัดดีชาวโลก เฮ้ยมีทางเข้าตรงนี้วะ ทางนั้นก็เข้าได้ด้วย จัดไป ไขน็อตไป เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆกันไกลนะครับ เอาไปเล็มขนจมูก โอเค เอ้าไม่ลงอ่ะ บักเดี๋ยวไขกลับไปใหม่ ไขกลับไปใหม่เมื่อกี้มันบัก โอเค ไม่เอาอย่าบักสิอย่าบักสิลูกโอเคมาแล้วเย่วู้ฮู้ ขันน็อต เรียบร้อย อ้าวสวัสดีชาวโลกอุ้ยแม่งหันมาไอสัตว์ เมื่อกี้กูพุ่งเข้าไปแล้ว
I've never felt better.
หันข้างเหรอหันข้าง หันข้าง ล่อมันเฮ้ยตัวหน้ามาตัวหน้ามาไอสัตว์ ชิบหายแล้วแม่งเห็นละ โอ้โหเพียบเลยไอสัตว์เอ้ย เล็ง slow motion แบบแม็กเพน เข้ากับบาน อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เย่ยังกับโรบินฮูดเอาไม่ตายอีก เฮ้ยโฟกัส โอ้ยังกับโรบินฮูดจริงๆ ไปดีกว่าไปดีกว่า ยิงป้องกันตัวเฉย
Wherever you run!
มันหาเราไม่เจอมันโง่มันโง่
Is your spirit broken so soon?
มันบอกมันจะสลายวิญญาณของเราซะ
Taking him again!
เฮ้ยกลัวจุงเบย <laughs> กับดักไม่มีนะ เก็บไปเด็กเบล เฮ้ยป๊อปปี้ เราต้องใช้ นี่ไงต้องขึ้นไปนะครับ Let's go มาแล้ว อ้าวอะไรเนี่ย นี่คือลิฟต์เหรอ อ๋อมันเป็นลิฟต์เป็นลิฟต์ แล้วออกไงอะ What the fuck man โดนขัง เอาเชี่ยอ๋อโอเคลงแล้วลงแล้ว ดูสิ อ๋อเป็นลิฟต์จริงด้วย น่านสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีชาวโลก ต้อนรับมันหน่อยแม่งเห็นกูอีกแล้วไอ้สัสเอ้ย วิ่งเร็ววิ่งเร็ว เล็งเล็งเล็ง โดนนะวะ เฮ้ย slow motion ควักธนูออกมา แย่กำลังจะลงดาบเลย เก็บของเก็บของกูอยากได้ของ เอามา ฟาดไว้ ฟาด ฟาดไว้ฟาดไว้บังอาจเห็นกูนี่แน่ความผิดของมึงคือเห็นกู มึงตายซะเฮือหลับไป โอ้ย ใช้ลูกธนูโคตรบ่อยเลย part นี้ บุกมาช่วย Erin นะครับ ดับเทียน อุ้ยลงตรงนี้เจ็บแน่ไม่ได้ไม่ได้ ทางนี้ดีกว่า โอ้ย มีคนด้วยว่ะตรงนี้
They're safe inside the chapel now.
เฮ้ยมันยืนอยู่บนคราบน้ำมันเอาเสร็จโจรดิอย่างงี้
Doesn't fear it.
ย่างแม่งเลย ร้องเป็นแย้โดนเผาไอ้สัตว์ อันนั้นแน่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง take down เฮือแบบนินจา โขกด้วยสากกระเบือ แค่นี้ก็ไม่เหลือใครแล้ว แล้วกูจะเข้าประตูยังไงล่ะเนี่ยเดี๋ยวดับไฟก่อน ดับไฟด้วยธนูน้ำนะครับ ดับไฟ เอาเหี้ยกูดับไฟแล้วเฮ้ย กูดับไฟแล้ว ยังจะมาอื้ออะไรหรอ <laughs> มีบั๊กนิดหน่อย สะเดาะสะเดาะ โอเคเรียบร้อย เข้าประตูไป เหลือ Sawtooth Arrow อีก2ดอกนะครับ มันต้องไปทางไหนแล้วเนี่ย ประตูนี้แน่ ประตูนี้ล็อกไว้วะ ขอส่องหน่อยสิ โอเคไปเลย เป็นห้องเปล่าๆนะครับ ไป เย้ถึงแล้ววู้ cutscene หวัดดี Orion กูไม่ได้มาเพื่อฆ่าใครแต่กูฆ่าไปหลายศพแล้ว มึงจะตามกูมาทำไมล่ะ Garret
You want the primal for yourself.
มึงก็ต้องการ Primal ให้ตัวเองเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
Care for the energy.
กูไม่ได้สนใจพลังงาน
I want the girl.
กูต้องการ Erin
Give me the stone.
เอาหินมาให้กู
Return it to me and I shall
ส่งมาให้กูแล้วกูจะปล่อยไป
It is beautiful, Garret.
มันสวยงามมากนะ Garret
People from the gloom,
มึงจะไม่ช่วยคนจากโลกห่าหรอก Orion
Just turn them into monsters.
มึงจะเปลี่ยนพวกมันให้เป็นสัตว์ประหลาด
Understand, Garret?
พวกมึงไม่เข้าใจกันหรือไงวะ Garret ฮะ
Betrayed by my own blood.
กูถูกหักหลังด้วยสายเลือดเดียวกัน
He locked me away in
มันขังกูทำลายชีวิตกู เหมือนกับที่พ่อกูทำ
My brother never
พี่กู ไม่เคยสมควรที่จะได้รับพลังนี้ มันเป็นของกูแล้ว อ้าว ถอดวิญญาณออกเลย เฮ้ย ผี สรุป Erin เป็นผีเหรอวะ no
Old men, bitter,
ไอ้แก่เอ้ย
greedy,
แม่ง มีแต่อยากจะได้
fighting over power like dogs with a bone.
พวกโลภมาก แม่ง สู้กันเหมือนหมาแย่งกระดูก โอ้ ปากจัดซะด้วย ผี Erin ตอนนี้ อ้าวเป็นง่อยเลยมึง
I will not be pulled.
กูจะไม่ถูกดึง
I will not be pushed by anyone.
กูจะไม่ถูกผลักโดยใครทั้งนั้น
I have the primal now.
กูมี Primal แล้ว โอ้ วากซะด้วยครับ ตายเลย Orion แล้วกูล่ะจ๊ะ
And you,
และมึง
the one who I thought I could trust.
บุคคลคนเดียวที่กูคิดว่ากูเชื่อใจได้
Even you want the power that I have.
มึงเอง ก็ต้องการพลังที่กูมีเช่นกัน
Same reasons, Erin.
ไม่ไม่ใช่เหตุผลเดียวกัน Erin
No. The power's killing you.
พลังนั่นกำลังฆ่าเธอนะ
Oh, so now you care.
โอ้ มึงแคร์กูเป็นเหมือนกันหรือ
I always have.
เฮ้ย แคร์มาตลอด
I don't believe you.
กูไม่เชื่อ อ้าว ดื้ออีก
I don't believe you!
ก็ไม่เชื่อ มึงจะวากทำไมเนี่ย
I draw the primal out of you.
โอเค ต้องตาม follow Erin's trail ต้องตามรอย Erin ไปนะครับ
You're just like everyone else.
มึงก็เหมือนคนอื่นทุกคน
Suddenly I'm worth something and you can't let me go.
กูก็แค่มีค่า มึงปล่อยกูไว้ไม่ได้
Surprised.
กูไม่แปลกใจเลย เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
Is this reality or the prime?
อ้าว นี่ของจริงหรือ Primal วะ Primal นี่เป็นเหมือนภาพลวงตานะครับ โย่หวัดดี มึงอย่าขวางทางดิไอสัตว์ แล้วกูจะไปไงอะ เอาดูมันทำ อ๋อ โอเค ต้องเปิดประตูไป เกะกะจริงๆพวกมึงเนี่ย ไอสัตว์เอ้ย ได้ทีกูบ้างละ ขอโขกเล่นๆหน่อย <laughs>
We're disposable, replaceable,
เราสามารถถูกกำจัด
only as good as the marks we provide.
ได้ เพื่อคนดีๆเท่านั้นที่จะมีตำแหน่งอยู่นะครับ คือมีประโยชน์ถึงจะถูกใช้งาน พอไม่หมดประโยชน์แล้วก็ทิ้งไป
No.
ไม่ อ้าว งอนอีก ต้องง้อ Erin นะครับ Get close to Erin don't allow her to see you เข้าใกล้
Is getting worse.
Erin อย่าให้มัน เห็นมึงได้
There is a cure for the gloom. I'm gonna show everyone that death is better than this shit-stained existence.
กูจะแสดงให้เห็นว่าพลังเนี่ยมันมีค่ามากกว่าชีวิตเน่าๆของพวกมึง โหดร้ายจุง เอ้ย นี่ไง Erin หวัดดีครับ เห็นกูป่ะไม่เห็นเนาะ ไม่เห็นเนาะหวัดดี Erin ดีกันเถอะ เกี่ยวก้อย
Don't!
อย่า โอ้ย แม่ง หายตัวได้ บลิงได้ ประตูเปิด แล้ว
It was bad that I corrupted the primal.
แม่งเอ้ย
Well,
ใครๆก็บอกว่ากูเลวที่ทำให้ Primal มีพลังงาน อ้าว ชิบหายละ มึงไปแตะมันทำไมเนี่ย Erin มึงปล่อยไว้อย่างนั้นมันก็ดีอยู่แล้ว ไอสัตว์ Follow Erin's trail
it hurts to be betrayed,
มันเจ็บจังเลย ที่ถูกหักหลัง
doesn't it?
ใช่ไหม โอ้โห เยอะซะด้วย มึงแตะไว้กี่ตัว Erin ไม่สงสารกูเลยเหรอ มีน้ำมันไหมเนี่ยกูอยากฆ่ามึงจัง น่าจะมีการพกถังน้ำมันมาเองได้วะกูจะลาดแล้วยิงเลย มึงช่วยหลีกทางไปหน่อยได้ไหม มันเกะกะนะรู้เปล่า ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง ไอ้พวกนี้มันใช้วิธีการฟังเสียงเอา เอาไงดีวะ ปาขวดล่อดิ ทางนู้นทางนู้น ไปดูไปดู เออไปดูเลยไปดูเลย ไม่สนใจเลย ไม่สนหน่อยเหรอ งั้นกูขออนุญาตผ่านประตูนี้ไปนะครับ ไม่ว่าอะไรนะไม่ว่าอะไรนะโอเคดีมากขอบใจมากนิสัยดีจริงๆ เฮ้ยไม่เอานะอย่ามานะไม่เอานะโอเค โอ้ย มึงใช้กู
Just like you use everyone.
เหมือนกับที่มึงใช้ทุกคน ไอเชี่ยนี่ยังอยู่ไอเชี่ยนี่ยังอยู่ เออหันละหันไปหันไป รอมันเอ้ยเฮ้ยไม่เอาอย่าสงสัยกูดิไอชีเปลือย โอเค ปิดประตูให้มันหน่อย เฮ้ย กูมารยาทดี <laughs> โย่สวัสดีเอลิน เราหานายเจอแล้ว Steal the primal energy from Erin
This is how it ends.
ขโมยพลังของเอลินมา
Garret, the master thief, come to finish the job.
แกเล็ต Master Thief มาทำงานให้สำเร็จกลัวเหรอกลัวเหรอเอ้าเฮียกระจายหมดเลยโธ่กูอุตส่าห์ไปรวมมา เฮ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ย ยืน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  What the fuck ไอสัตว์ Steal the primal from Erin recover the primal stone fragment สามชิ้นสามชิ้น ต้องอยู่ในเงาเข้าไว้นะครับอยู่ในเงาไว้อยู่ในเงาไว้
Where are you?
มึงอยู่ไหน กูอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่ไงเอลิน เก็บมา
You think your precious stone can save you?
แอบแอบแอบบึม แม่งเป็นแสงแสงเฮ้ยเฮ้ยแม่งมาอีกแล้ว แอบแอบเย้ วู้ฮู้ ไปเร็ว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  อย่าให้เอลินมาไอ้สัตว์อย่าให้เอลินเห็น
Hiding.
โอ้ยแม่งดุแม่งดุ ดุมากครับดุมาก แถวนี้แม่งเถื่อนไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ เก็บมา เฮ้ยเฮียแม่งมาแล้วไอ้สัตว์โดด
What are you gonna do? Kill me again?
แอบ เย้รอด วู้ ไอ้ สัตว์
Fight me.
สู้กับกูสิ นี่บอสใช่ไหมเนี่ย แม่งเยอะมากอะอย่าให้มันเห็นเราดีสุดนะครับ เอออยากบึ้มอะไรก็บึ้มไป มึงไม่จบกับกูนะเนี่ยโอ้ย ระเบิดไปเรื่อย นั่นไงนั่นไงไพรโม
Coward.
แอบเร็วแอบเร็วแอบเร็วโอ้ยไม่โดนไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยมันจะระเบิดแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยแสงแสงแสงโดนจนได้กูไม่เป็นไรกูมียาผมมียาแดก เก็บโอเค โอ้ <laughs> เรียบร้อย complete
Want this anymore.
กูไม่อยากได้แล้ว ไม่อยากได้พลังนี้แล้ว I don't want this anymore วาร์ปลงมาอยู่ข้างล่าง โอเค ไปหา Erin กันดีกว่า จบเรื่องราวนี้สักที เอา Primal ยัดกระบาลแม่ง
I've had enough.
พอแล้ว
Just get the job done.
ทำงานที่สำเร็จเลยแกเล็ต มีพลังอำนาจพร้อมความโกรธตัวเองมันเลยแผลงฤทธิ์นะครับ วู้ระเบิด ระเบิดใส่หน้าแกเล็ต
Garrett!
แกเล็ต
Garrett, I'm slipping!
แกเล็ตฉันลื่นแม่งพูดเหมือน part แรกเลยอย่าขยับ
The claw! Give me the claw!
เอากรงเล็บกรงเล็บมาให้กู หนังสือ เอาหนังสือให้มัน เฮ้ย กูขอกรงเล็บ กูไม่ได้จะขอหนังสือ แกเล็ต ไม่อยากล่วงนะครับ สงสาร Erin ว่ะ จับไว้ จับไว้ ไม่ ลื่นนะครับ โอ้ย จะช่วยเท่าไหร่โยนกรงเล็บไปให้ ช่วยตัวเองนะ โอ้ สลบไปถึงเช้าเลยเหรอ โยน The Claw ลงไปให้มันละ เฮ้ย The Claw แม่งยังติดอยู่ คือ1 Erin ตายกับ2 Erin หนีขึ้นมาด้วย The Claw แล้วทิ้ง The Claw ไว้ให้ Garret ใช้นะครับ นี่ใช่ตอนจบหรือเปล่า เรียบร้อย Erin กู ก็ยังคงปริศนาต่อไปว่ามันตายหรือเป็นนะครับ เฮ้ย ยุติเรื่องราวทั้งหมดได้แล้ว Happy ending ปะเนี่ย อย่างนี้ไม่เรียก happy ending นะ จบแบบปริศนา จบแล้ว เย้วู้ฮู้ เป็นไงมั่งคะแนน เย็ดเค Predator ล้วน ไอสัตว์ continue ไป เย้ ผมก็เล่นจบแล้วนะครับ <laughs> ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเนื้อเรื่องของเกม Thief จอมโจรคนโฉดโคตรโหดกระโดดเย็ดนะครับผมสารพัดเย็ดจริงๆ <laughs> บันเทิงกันไป โอเค โปรเจกต์ดีๆ มีให้ดูเรื่อยๆ ดีใจที่ทุกคนได้คำศัพท์ภาษาอังกฤษและเนื้อเรื่องที่ถูกต้องไป สวัสดีครับผมเป็นเกียรติมากที่ได้ทำให้ทุกคนมีความสุข โอ้เฮ้ยน้ำตาไหลไปดีกว่า